ครับสวัสดีครับมื้อนี้เฮาสิไปลาไปช่อนครับกับทีมงาน จอมยุทธครับ และโค้งเกมครับโค้งเกมอยู่ไสครับ
ครับ
มื้อนี้
ปลาได้โดน
สิเป็นจังไดฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ
ผมมีครูดอก
เผื่อมีโตเห็นบ่มื้อนี้ รออยู่คนหนึงครับ รอแสงครับ
เห็นเสียงครับ
รอแผ่นแสงอยู่ นี่ก็พ่นนะครับ เตรียมตัวออกล่าครับ รอหนึ่งคนครับ ชิดถาทางนี้
จบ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 
มื้อนี้จะเอากี่แต้มครับมื้อนี้ครับ กาวะ
อย่างน้อยๆครับประมาณ10คืนนะครับมื้อนี้
โอ้โห10 ครับโอ้
ก็สิบ่เป็นคนอ่อนครับ
บ่ต้องถามเพิ่นหลายครับคันว่า10คืนนี้บ่ต้องถามเพิ่นหลายเพิ่นนี่ผู้นี้ นะครับรออีกรอแสงครับรอปีแสงอยู่ ผมเข็มกำลังเช็คครับเช็คสายหนาวว่าฉันจะพอของไงมื้อนี้
นี่วิธีต่อสาย กัดบุรุษ งัดต่อขาด
ครับตัวแรกของเสานี่ครับ กัดเงียตัวเดิมครับ กบยางพิบูลครับ ตัวแรกของเสานี่ครับใส่สวยครับนี่ครับ ไปชมตัวต่อไปเลยครับ รอบเสาอะไรกันแน่นะครับ ตัวละ3-4ตัว ผมมีแต่ตัวเดียวอยู่ครับรอบเสาผมเก็บก็ได้2ล่ะ ตัวปล่อยมานับอีกมันน้อยโพดตัวนั้น
อยู่ในถุงกระเที่ยวอยู่ในอันนี้
โอ้มีผลไม้กินน้ำครับ
ผลไม้ป่า
บ้านผมเอิ่นขี้พวนครับแนวนี้
บ้านเจ้าเอิ้นหยัง
ภาคกลางเขาเอิ่นยังไง
มากผีผวน
มากกว่าพี่พวน อะไรกันแน่ครับรอบเสา ผมเข็มเอาแล้วครับผมเข็ม ไกลๆด้วยครับคุณ สู้แน่สู้แน่
ลุยครับลุยลุย มาอีกแต้มแล้วครับ แต้มที่3ครับ ใส่งาม ขึ้นไปเรื่อยครับตัวนี้ ประมาณ5 ขีด ได้อยู่ครับ กับกบยางที่บูนครับ เข้าไปในปากเลย ทรงเหิงหลาย เอาครับรุ่นตัวต่อไปครับ ใส่สวยครับ มิดคอเลย
ครับ
หมอแห้งนี่ตี้
โอ้เจ้าก็บอกเอาแล้ว
ใส่หาขีดครับตัวนี้
สวยครับ
ใส่สวยครับ
อ้วนปักเลย
อ้วนตับเลยมันกินยังวุเข้าไป สงสัยจะกินเขียดพี่บูนกบยางพี่บูนครับนี่ เต็มปากเลยครับปากจนสิขาด
งัดแห้งนะครับปากกันจริงครับ
ครับ เบิ่งกันเรื่อยๆครับ
จำหยุดไปแล้วไหลปลาครับ
นี่คู่แข่งกันทายเนี่ย ทั้งคู่ขี่ซูซีครับเดี๋ยวนี้
เจอ
คู่แข่งกัน
เคยเห็นคลิปไอ้เขียนเราลงเหรอต้องส่งเดี่ยวอยู่
เขาจะส่งก็หัวเดียวกับพ่อ
จะไปคิดน้องได้ไอ้เห็นตัวลงเฟซแท็กหาเอากี่กัน เจ้าไทยผู้เดียวเลย
อ๋อ
มาล่ะ ครับว่า ต้องสาว
เอาครับกินเขาแล้วก็มาแล้วครับอีกแต้มหนึ่ง สุดยอดครับ กบยางพี่บูนครับ มาครับแต้มสวยๆครับ ไม่เดียวเลยผมไม่ได้ตั้งกล้อง ว่าสิคุยแน่โอ้ สุดยอดแล้วครับใส่ กบยางพี่บูนครับคือเก่า มีไว้ติดเป้าบ่ผิดหวังครับ ใส่สวยครับ เอาครับ
เก็บหน่อยครับ หน่อยซุ่มกล่องมาเอาจังไง
เนี่ยกบยางพี่บูนเหมือนเดิมครับ
ยางพี่บูน
เขา
เขาดีดี
แล้ว เขาพูดอะไรวะ
ได้เดิม
ไปอีกแล้วครับแต้มที่2หมายเดียวครับหมายเฮา
ใส่เดิมครับกบพี่บูนครับ ครบโปรโมทเลยเขาซื้อ
รุดอีกตัวหนึ่งเนี่ยเนาะ
รถตัวหนึ่งครับใส่สวยกว่านี้
ก็สันสามเนาะ เอาครับเอาครับกันดีครับกันดีน้องเขาครับ มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้ม
ปลาเกลือครับ
ปลาเกลือ ใส่เอาปิงดู
นี่
แม่กูสิเต็มละ ทางนี้ออกได้ปะวะ
สายหัวครับ ปลาลอยเลยครับ แต้มสองครับของเบิดปือ หาตัวยากแห้งครับ กินกบยางพี่บูลครับ แต้มที่สองครับของวันนี้ <laughs> ก็จะปิดทริปแล้วครับ อู้หายากแห้ง
ปลายังกัดมันนี่
มาแล้วครับ
ปลาสาม
ปลาทีครับปลาทีไม่ใช่ปลาทู
เอ้า
อู้ย
โอ้เบอร์รุด
กัดดีครับกัดดีครับ
นี่ใส่ซ้ำนี่ครับ
เอาตัวหน่อยปล่อยก่อน มาโซ่พุ่งแน่ นี่ ใส่งามครับใส่งาม
ใส่นี่ก็พอใส่ได้อันนี้ตี้ไปกินยังมาบุนี่
อู้แต่ตัวนี้ตี้ มันไปกินอะไรมาวันนี้
กินอะไรมาไม่รู้
แต่มันกินเหยื่อผมไปแล้ว
อู้ท้องนะ
มันผมว่ากินยังวะครับท้องแบบ อุ้ย นี่ยังวะ คือ
มันกิน
ปลากินปลา
เปรๆบดเปรๆเลย
ปลา
เต่าจักกระปู
คือ
ปลาคอกินกับปูอยู่
เอาครับเอาครับโอ้ มาเธอเดียว3ตัวเลย
ลูกหันใหม่เดียวเท่านั้น
เห็นมึงแลนมาโป๊ะเลยเอาไปแล้วนี่
อยู่เฉย
นะครับ โปรโมทเขาอยู่
โอ้เนี่ย
กับยางพี่บูลครับ
อย่างพี่บัวครับ
ต้องปล่อยให้มันขึ้นล่าก่อนนะครับมันยังกินดี
แม่นครับอยู่
ขึ้นเฮ็ดก่อน ครับส้มตัวต่อไป
ติดตามตัวต่อไปครับ
ผู้นี้เพิ่นหมานเด้อนี่ผู้นี้อู้หมานแหงเป็นพระเอกมือนี่อู้ได้ 7-8ตัว
โตที่เก่าครับ
โอ้แม่บ่หายละบัดนี้ ไปเอาลงปุ้งลงปุ้ง สายอ่อนครับสองแต้มเบิดมือ
เข้าไหลกันสนั่นสะเทือนครับวันนี้ทำบาปบ่ลงครับ
เอานี่ เจ็ดล่ะ
เจ็ดตัวนี้ละ
บอกจอมยุทธนะ
จอมยุทธครับแต้มที่7แล้วครับ
สายอ่อนครับสองแต้มเบิดมือ
เข้าไหลกันสนั่นสะเทือนครับวันนี้ โดนนะครับ
จัดมาแล้ว ครับโอ้โห ทีเด็ดครับ
ใส่สวยครับ ผลงานกบยางพี่บูลครับ
ครับเต็มปาก
สีส้มครับ
โอ้
ทำงานครับวันนี้
เด็ดเลยครับ
มีจะเข้าได้ครับ มือกล่องบ่ได้เลย วันนี้ต้องใส่เตียว อ่ะลุยต่อไปครับจังหวะกับกลับแล้วครับ ปิดทริปแล้วครับวันนี้ครับกลับบ้านแล้ว
ครับ
บ่ประสบความสำเร็จปานใดครับวันนี้ ลมแห้งครับเปลี่ยนไม้มาทางอ่างศิลานี่บ่ค่อยมีปลาครับทางนี้
แม่นว่าทางสวนมีป่ะ
สู่รอแถวบ้านบ่ได้ เฮ้ย ไปครับเตรียมตัวเดินทางกลับครับ
ครับเดินทางกลับบ้านครับ Let's go let's go
นั่งเห็นหยังน้ออยู่นี่เนาะ มาเมื่อบ่ดิ มาแม่มาแม่ ข้าตาทายคลิปอยู่นี่ครับเบิดมือเมียหายแล้วเมื่อนี่
กลับบ้านครับกลับบ้าน
สูตรมันจะใส่แต่นะ
ปลาร่วมมือนี้ครับ ท่านไหนนับอยู่
ออกอีแล้วตัวนี้
โดดเขานี้ก็กูบ่ให้ขึ้นนะ มันโดด
นั่นว่าอยากอยู่
มันโดดกับของกูบ่ให้ขึ้นนะ
นี่แล้วพื้นที่ไง
สั่งแมว
อย่าทิ่ม
อย่าทิ่มแม่งเลยดิ
แต่อยู่ทางทั่วเปิดอะไรจักตัวนั่น
ถีมันกระม่วนกระโดด
เอาตัวขาวนั่นเนาะ ต้องอันนั้น
เออในผู้ใดบักหลายอีตัวน่ะพวกนี่ผู้กี่หลายจักคนตัวใด
ถือว่าประสบความสำเร็จมื้อนี้
ห้องไผ่แต่อยู่ทางน้อยๆนี่ห้องไผ่แต่นี่
ของหยุดก็เข้ม
โอ้สองคนวันนั้น
ยังงบหรอบ่
ครับปลารวมติมซ้ำครับ
เจ็ดแต้มครับ
7 แต้ม ของพี่แสง
เนี่ยเอามานี่ละ
เก้าครับ
เก้า
เอาเร็ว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 มันจิเต็ม
ของผมกับจอนหยุดครับ 5 ตัว
หยุดเอ็กโตหยุดเอ็กโต
สอง
สองอยู่อ่ะ
สอง
มึงได้สามตัวกันมาเข้ม
สี่
สี่
เนี่ยมึงคือว่าร่วมนะหาแต่
คุณไปอยู่คน
รอบเลยหาผมบอกสองมึงสี่กับหก
คุณไหว้แล้วครับ
โอ้อีกแล้วครับ
แต้มร่วมเอาแต้มร่วมไง
ปล่อยไว้นะมึง
แต้มรั่ว
ใจตัว
9
วัด
7
ฮะก่อนเบิดนี่เนี่ยยังก็ดี
6 5
36 ตัว
ฮะ
ค่อยๆกิน
ไล่เราบ่เดี๋ยวนี้
ไล่เรียบร้อยแล้ว
เล็กตัวละตัวนี้
ขี่ไล่กูมือเข้าไปหาคนอีก
หาคนอีกหาคนทั้งไหน 32
32 ตัว
32นั่น
มีเล็กตัวแต่นี่ก็
มันขโมยปากวัดนี่แต้มบ่ขึ้นได้นี่
มันนี่ 30 เท่าไหร่ฮะ
ถ้าบ่ได้ปากวัดแต้มบ่ขึ้นทำได้นี่
อุ้ยบัตตาซาด
บักหยุดกันบักหยุดติดใส่
อุ้ยยังอ่ะ
บักวัดไปย่างขามหยุดนี่หนักใจเลย กินของวัดนี่อายเลยนะ
นี่
ตามกันก็วัดโอ้ย
แต้มหนึ่งเออ
ไม่ได้ต้องคำนี่ได้อยู่
เกือบเกือบ
กินบอกว่ากินก้อนเสมอน้องแหลก
เอ้าวัดได้ก่อนอีก
หยุดหนักใจเลยวัดในตัวแรกหยุดมันไหนเพียงของมันไหน
ไปยืนไปยืนไปยืน
เมื่อยท้าเลยบาดนี้
ไปยืนนี่
ไปฝาปิดเร็ว
เอาปิดคลิปเอก
ไปวัด
เจ้าที่เราว่าปิด
วัด
ผมว่าสิปิดเป็น
ปิดไฟใส่ก่อน
เอามาพี่
อ้าวปิดก็ไปเปิดกลุ่มปิดอยู่แล้ว
<laughs>
มาปิดจะบ่เดียวเจ้าหรอก
เร็วเนี่ยมันยังหาวนี่เร็วมันยังหาว
เร็วเนี่ย เอามาให้น้ำเนี่ย
มันน่าจะเกือบกินตายยังว่าเกือบกินตาย
ปลาจิ้มเด้อ
เอาครับทริปนี้ได้ปลาร่วมเฮ้า36ตัวครับ
ถือว่า
เห็นมานี่ถือว่า
คือว่าบ่ปานไหนดอกแต่ว่าหา
ผ่านอยู่
ผ่าน
ผ่าน
อยู่ครับผ่านไปเลย เอาทริปนี้ FC เฮ้าได้แต้มหนึ่งครับถือว่าสุดยอดแล้วครับ
น้องไม่น้องไม่ เด็กสั่ง
แต่แพ้เก่านี่2แต้มยังถือว่าอ่อนอยู่ครับ
ถืออ่อน
ใจอ่อนครับใจอ่อน
เอาทริปหน้า
โอ้เดี๋ยวสองตัว
เขาจะไปไม้ไหน
ทริปหน้าจะพบกันไหมครับทริปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ ทำละไป
ไป เบียร์ก็ให้
ปนเอา